สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน และหนูๆนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนค่ะ ในวันนี้เรามาเรียนภาษาไทยง่ายๆกับคุณครูมุนีกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนั้นคุณครูก็มีปริศนาคำทายมาให้นักเรียนได้ลองทายกันค่ะ นักเรียนลองทายดูนะคะ
ภาพปริศนา สระอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆร่วมทำด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆตอบว่าภาพที่เห็นนั้นคือภาพอะไร และน่าจะเกี่ยวข้องกับสระอะไรนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ มีคำใบ้ให้นะคะ ว่าเป็นภาพของผู้หญิงที่ให้กำเนิดเรามาและเลี้ยงดูเราค่ะ ภาพนี้คือ ภาพของแม่นั่นเองค่ะ คำใบ้ของภาพที่สองนะคะ ภาชนะสำหรับไว้ใส่ดอกไม้ แจกันค่ะ ถูกต้องค่ะ เครื่องดื่มชนิดหนึ่งมีรสชาติขมนิดๆ หอม ผู้ใหญ่ชอบดื่ม อะไรคะ กาแฟ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าทั้งสามภาพมีคำ มีสระอะไรที่เหมือนกันอยู่ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสระอะไร สระแอนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระแอกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องสระแอนั้น คุณครูก็มีเพลงสระแอมาฝากนักเรียนด้วยค่ะ นักเรียนลองร้องตามนะคะ ใช่
แตรแล่นแตรสระแอนั้นมีสองแขน แตรแล่นแตรสระแอนั้นมีสองแขน ตาแสแกเป่าแคน ตาแสแกเป่าแคน มีสองแขนเรียกสระแอ มีสองแขนเรียกสระแอ แตรลันแตรสระแอนั้นมีสองแขน แตรลันแตรสระแอนั้นมีสองแขน ตาแสแกเป่าแคน ตาแสแกเป่าแคน มีสองแขนเรียกสระแอ มีสองแขนเรียกสระแอ
วันนี้เราจะมาฝึกอ่านผสมคำสระแอกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะสำคัญของสระแอกันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร สระแอ อ่านออกเสียงว่าแอ เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้น และเมื่อมีตัวสะกดสระแอจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ วิธีการเขียนสระแอ สระแอคล้ายกับสระเอแต่มีสองตัว มีหัวกลม ดังนั้นเด็กๆต้องเริ่มจากเขียนหัวตัวกลมๆก่อนนะคะ แล้วจึงลากขึ้นค่ะ ทำสองครั้ง ก็จะได้สระแอค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านผสมคำสระแอกันนะคะ ในภาพคือนกชนิดหนึ่งค่ะ ลักษณะคล้ายอีกา เรียกว่านกแกนะคะ แก สะกดได้ว่า กอ แอ แก อีกความหมายหนึ่งของแกก็คือใช้เรียกคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เวลาคุยกัน พระจันทร์ใช่ไหมคะ พระจันทร์เรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า แข แข สะกดได้ว่า ขอ แอ แข ชาวบ้านนิยมนำมาทำแกงส้ม ดอกแค คำว่าแค สะกดได้ว่า คอ แอ แค เด็กน้อยชอบร้องไห้งอแง คำว่าแง สะกดได้ว่า งอ แอ แง ในภาพคือ แบมือ แบ หมายถึงกางออก คำว่าแบ สะกดได้ว่า บอ แอ แบ คำนี้ แปนะคะ มือแป หมายถึง นิ้วกำเข้าไม่ได้ เป็นลักษณะของมือพิการ แป สะกดได้ว่า ปอ แอ แป พาหนะล่องไปตามลำน้ำ ทำจากไม้ที่นำมาผูกติดกัน แพ แพ สะกดได้ว่า พอ แอ แพ การมอง หรือการดูอย่างพิจารณา เช่น เหลียวซ้าย แลขวา คำว่าแล แล สะกดได้ว่า ลอ แอ แล เครื่องมือจับปลาชนิดหนึ่ง ถักเป็นตาข่าย แห คำว่าแห สะกดได้ว่า หอ แอ แห เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประสมคำสระแอกันนะคะ กอ แอ แก ขอ แอ แข คอ แอ แค งอ แอ แง จอ แอ แจ ดอ แอ แด ตอ แอ แต ถอ แอ แถ ทอ แอ แท มอ แอ แม ยอ แอ แย รอ แอ แร ลอ แอ แล วอ แอ แว สอ แอ แส หอ แอ แห เราจะอ่านกลุ่มคำโดยนำสระที่เคยเรียนมาแล้วมาประสมเพื่อเป็นการทบทวนด้วยนะคะ ดอ อู ดู ลอ แอ แล ดู แล ดูแลหมายถึงการเอาใจใส่ค่ะ ลอ แอ แล ดอ อู ดู แล ดู แลดูหมายถึงการมองซ้ายแลขวา ไม่เหมือนกับดูแลนะคะ ถอ อือ ถือ หอ แอ แห ถือ แห กอ อา กา ฟอ แอ แฟ กา แฟ บอ แอ แบ มอ อือ มือ แบ มือ มอ อือ มือ ปอ แอ แป มือ แป ต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านประโยคที่มีสระแอ และสระที่เคยเรียนมาแล้วผสมอยู่นะคะ พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา ดอ อู ดู ลอ แอ แล พอ แอ แพ ดอ อี ดี อ่านว่า ภูผา ดู แล แพ ดี อ อา อา จอ อือ จือ อา จือ ถอ อือ ถือ หอ แอ แห มอ อา มา นอ อา นา อา จือ ถือ แห มา นา มอ อา มา ลอ อี ลี มา ลี บอ แอ แบ มอ อือ มือ มา ลี แบ มือ ครูมีกิจกรรมท้ายบทเรียนเพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจของเด็กๆนะคะ คือกิจกรรมจับคู่คำกับภาพสระแอ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตภาพในด้านซ้ายนะคะว่ามีภาพอะไร มีสามภาพนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าคำที่กำหนดให้มีคำว่าอะไรบ้างค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ เรามาลองสะกดพร้อมกันก่อนนะคะ ลอแอแล ดออูดู แล ดู คำที่สอง บอแอแบ มออือมือ แบ มือ คำที่สาม กออากา ฟอแอแฟ กา แฟ คำที่หนึ่ง แลดู ตรงกับภาพที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สาม คำที่สอง แบมือ ตรงกับภาพที่ หนึ่ง และคำสุดท้ายคำที่สาม กาแฟ เด็กๆเห็นภาพทางด้านซ้ายแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูคำที่กำหนดให้กันเลยนะคะ คำที่สี่สะกดพร้อมกันก่อนนะคะ ถออือถือ หอแอแห ถือ แห คำที่ห้า มออือมือ ปอแอแป มือ แป คำที่หก ดออูดู ลอแอแล ดู แล ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดได้แล้วใช่ไหมคะ คำที่สี่ ตรงกับภาพที่ สอง ถูกต้องค่ะ คำที่ห้า มือ แป ตรงกับภาพที่ หนึ่ง และคำสุดท้าย ดู แล ตรงกับภาพที่สาม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สระแอไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนสระแอกันนะคะ พร้อมกับทบทวนสระที่เราเคยเรียนกันมาแล้วด้วยนะคะ สระอา สระอี สระอู สระอือ และสระวันนี้นะคะ สระแอค่ะ
การบ้านวันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอในแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบแปด แล้วนำคำที่นักเรียนฝึกอ่านนั้นไปคัดลอกลงในสมุดหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านคำสระแอมาด้วยค่ะ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอในแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบแปด แล้วนำคำที่นักเรียนฝึกอ่านนั้นไปคัดลอกลงในสมุดหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านคำสระแอมาด้วยค่ะ